สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดสระมรกตนะครับ แล้ว ที่ผมยืนอยู่มันเป็นหิน โบราณนะครับ แล้วก็ แล้วก็ผมจะเดินทั่วนะครับ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปดู ทั้งหมดที่นี่แล้วก็ แล้วก็จะมี พุทธบาทแล้วก็ สระ สระมรกตนะครับ ไปดูกันเลย เก่าแก่มาก แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันอยู่ยุคสมัยไหน แล้วก็ ถ้าทุกคนเพิ่งจะมานี่ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งบริเวณกว้างๆนะครับ แล้วก็ ที่นี่บรรยากาศร่มรื่นมาก แล้วเงียบมากด้วยครับ ถ้าทุกคนมานี่ ทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ แล้วทุกคนลองไปดูตรงนู้น แล้วมันจะมี เท้า
รอยพระพุทธบาท
เท้าพุทธบาทครับ แล้วก็ มันจะมีรูปเล็กให้ทุกคนดูนะครับ แล้วก็ ถ้าใครเพิ่งมาก็ลองไปดูตรงนู้นเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ถ้าทุกคน